รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
10 ปี neolife เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะดิฉันรัชนีมหานิยม
ผมประดินทุกนะครับ
<laughs> เดี๋ยวแฟนท่านผู้ชมจำไม่ได้
เดี๋ยวจำไม่ได้นะครับ
วันนี้มาที่
มาอยู่ที่วัดพระธาตุหิริพุนชัยนะครับ ซึ่งเป็นวัดพระธาตุที่ ประจำปีเกิดของคนเกิดปีละกานะครับใครที่เกิดปีไก่ปีละกา
เราจะพาไปไหว้ก่อนเลย
ก็ก่อนที่เราจะไหว้นะครับก็ต้องมาซื้อธูปเทียนดอกไม้นะครับ
ใช่แล้วมีประจำวันเกิดของเราด้วยงั้นเดี๋ยวเราไปไหว้กันเลยค่ะ โอ้เราก็ชื่นใจขอพรเยอะเลย
เดินวนไป3 รอบ ขอบอกผมประจำไม่ใช่ขอให้เจอแต่มงคลในชีวิตนั่นแหละนะครับ
ค่ะแล้วก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะก็ขอให้รวยๆกันทุกคนค่ะ
ครับผมนะครับหลังจากที่เรา บูชาพระธาตุเรียบร้อยแล้วเราก็ไปคุยกับผู้รู้ของเรานะครับ คือพระครูประหลัดสุทัศน์นะครับจะมาให้ข้อมูลเราต่างๆเกี่ยวกับพระธาตุนะครับ
เนาะเราจะได้มีความรู้แล้วก็ท่านผู้ชมจะได้มีความรู้ด้วย
ครับผมนะครับ
ในภารกิจประจำวันถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง Bio Advanced Day Cream ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผม ไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
10 ปี neolife เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
นมัสการครับ
ค่ะนมัสการค่ะ
ครับ
วัดพระธาตุหริภุญชัยนี้ค้นพบ พระบรมสารีริกธาตุครั้งแรกนั้นคือปีพ.ศ. 1440 ถ้าเรานับ ตั้งแต่พ.ศ. 1440นะมาจนถึงกระทั่งปัจจุบันนี้ 2553 เนี่ยพระธาตุเหล่านั้นมีอายุได้ 1,113 ปีในปี 53 นี้ 2500 เพราะนั้นเป็นพระธาตุที่มีความสำคัญที่สุดในภาคเหนือ เป็นพระธาตุที่มีอายุเก่าแก่
ที่สุด
ในภาคเหนือล้านนาหรือว่าเราอยู่ในระดับประเทศเป็นหนึ่งใน8จอมเจดีย์ ของประเทศไทย
นะครับนี่ก็เป็นที่มาของพระธาตุหิริภุญชัยนะครับแล้วนอกจากพระธาตุหิริภุญชัยแล้ววัดนี้ยังมีอะไรที่น่าสนใจ
ที่น่าสนใจก็มีหลายอย่างด้วยกัน อย่างเช่นหอพระไตร หอพระไตรปิฎกนี้เป็นทางภาษาทางเหนือเรียกว่าหอธรรมเป็นที่บรรจุคัมภีร์ทางโบราณเป็นคัมภีร์ที่เป็นการเทศต่างๆเป็นประวัติเป็นตำนานอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เป็นพระไตรปิฎกบรรจุไว้นะตรงนั้นอ่ะที่เห็นน่ะที่เป็นหีบดำๆตรงนั้น
ครับ
นะอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่เขายกขึ้นไปนั่นคือหีบที่บรรจุ พระคัมภีร์
ครับผม
ยังมีพระธาตุอีกองค์หนึ่งที่สร้างอยู่โน้นอยู่มุมโน้น เป็นเจดีย์เหลี่ยมปลายแหลมๆอันนั้นเป็นเจดีย์มีชื่อว่าปทุมเจดีย์ซึ่งเป็น พระชายาของพระเจ้าอาทิตยราชเป็นผู้สร้างเพราะว่าเห็นพระสวามีสร้างพระธาตุ ก็เลยสร้างพระเจดีย์นั้นขึ้นมาด้วยในปี 1444 ห่างกัน 4 ปี
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพระครูประหลัดหลวงสุทัศน์นะครับ ที่มาให้ความรู้เรานะครับขอบคุณนะครับ
วันนี้หมดเวลาอีกแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรเรายังพาท่านผู้ชมไปที่อื่นอีกเยอะแยะนะครับในเทปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ส
สวัสดีครับ